สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกการแสดงโซโล่สุดปังของ LISA ในคอนเสิร์ต Deadline World Tour ของ BLACKPINK ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน อือหือ บอกเลยว่าที่นี่เรียกได้ว่าคือหนึ่งในโชว์ที่แฟนๆ ทั่วโลกต่างจับตารอชม เพราะที่สเปนคืออืมแฟนๆ ของสาวๆ เยอะมากๆครับ คือเป็นที่ที่มีแฟนๆ มารวมตัวกันอย่างมากมาย อืม คนเยอะตั้งแต่หน้าโรงแรมที่พักของสาวๆ แล้วอะ วันนี้ LISA มาในชุด custom จาก Fendi ที่ออกแบบพิเศษให้เหมาะกับการเคลื่อนไหวบนเวที คือโอ้โห แค่เห็นก็ต้องร้องว้าว วันนี้ลุคของ LISA ดูแตกต่างจากครั้งก่อนๆนะ คือวันนี้ชุดของเธอเป็น bodysuit สุดเซ็กซี่ บวกกับกางเกงสุดเท่ เป็นการผสมผสานแฟชั่นกับฟังก์ชันการแสดงอย่างลงตัว ชุดนี้ของ LISA นี่คือปังมากเลยนะ bodysuit ที่ปักเลื่อมเต็มตัวแล้วก็มาใส่คู่กับกางเกงคาโก้สีเบอร์กันดี ที่ดูเท่สุดๆ เรียกว่าผสมผสานแฟชั่นกับความสะดวกสบายในการแสดงได้แบบเป๊ะๆ ผมว่ามันไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ชุดนี้ยังช่วยให้เธอขยับตัวได้คล่องแคล่ว ไม่รู้สึกติดขัดเลย เพราะกางเกงคาโก้ดีไซน์ให้มีความยืดหยุ่น และมีช่องเก็บของเล็กๆด้วย แน่นอนล่ะครับว่าทันทีที่เธอปรากฏตัวในลุคนี้ ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นชอบให้ใส่ชุดแบบนี้บ้าง มีทั้งความเท่และความเซ็กซี่รวมอยู่ในชุดเดียวกัน บางความคิดเห็นก็บอกว่า ชอบชุดแบบนี้ยิ่งกว่าชุดเปิดก้น ใส่ชุดแบบนี้เรียบร้อยดี หรือบางความเห็นบอกว่า ชอบชุดนี้ไม่โป๊ะ อยากให้ใส่กางเกงขายาวแสดง มันดูดี ที่ผ่านมามันดูโป๊เกินไปหน่อย เอิมคือก่อนหน้านี้เราจะคุ้นเคยกับชุดที่ทาง Louis Vuitton custom ให้ LISA ใช่ไหมครับ คือความรู้สึกของผมนะ LV กับ LISA เนี่ย เรียกว่าคู่ดูโอแฟชั่น LV เขาไม่ได้จัดให้ LISA ใส่ชุดธรรมดาธรรมดานะ แต่เขา custom แบบสุดพิเศษให้เหมาะกับงานและบุคลิกของ LISA เลยล่ะครับ เท่าที่ผมคิดดูนะชุดแต่ละชุดที่ LV ออกแบบให้ LISA จะมีความหรูหรา แต่ก็ยังดูทันสมัย โมเดิร์นสุดๆ แถมยังมีdetail ที่ทำให้ชุดนั้นไม่เหมือนใคร เหมือนกับว่านี่แหละ LISA ในแบบฉบับ LV ที่สำคัญทุกชุดมีธีมเดียวกันคือธีมซูเปอร์ฮีโร่ ยิ่งตอน LISA ใส่ชุดที่ได้แรงบันดาลใจจาก Wonder Woman นี่เจ๋งมากเลย เพราะมันสื่อถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจในตัวเอง ชุดบนเวทีที่ custom โดย LV ส่วนมากจะออกแบบโดยนิโคลัส เกสเกีย Creative Director ของ LV ฝั่งเสื้อผ้าสตรีด้วย โอ้โห ก็ยิ่งทำให้ชุดบนเวทีดูพิเศษเข้าไปอีก นอกจากนี้ LV กับ LISA ก็ทำงานด้วยกันบ่อยมากๆ ทั้งงานแฟชั่นโชว์ระดับโลก งานอีเวนต์ใหญ่ ๆ หรือทัวร์คอนเสิร์ตของ Blackpink เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างแฟชั่นแบรนด์ระดับโลก กับไอดอลยุคใหม่นี้มันแข็งแรงและสนิทสนมสุดๆ เพราะผมบอกเลยครับว่าแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับโลกที่เป็นแบรนด์ระดับ high-end นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะ custom ชุดให้ศิลปินคนดังใส่แสดงบนเวทีคอนเสิร์ตกันง่ายๆครับ เพราะการจะได้ชุดจากแบรนด์ระดับโลกแบบหลุยส์วิตตอง Fendi Loewe Chanel หรือกุชชี่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ อันดับแรกเลย ศิลปินต้องดัง คือแบบดังระดับโลกจริงๆ แถมยังต้องมีสไตล์ที่เข้ากับภาพลักษณ์ของแบรนด์อีกด้วยครับ เพราะแบรนด์เหล่านี้ไม่ได้แค่ทำชุดให้ใครก็ได้ แต่เขาต้องมั่นใจว่าศิลปินคนนั้นจะช่วยโปรโมทและสะท้อนความเป็นแบรนด์ออกมาได้ชัดเจน ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่า LISA ทำได้เป๊ะทุกข้อครับ แล้วก็เรื่องธุรกิจนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน มีการเจรจาในระดับสูงทั้งเรื่องสิทธิภาพลักษณ์ ซึ่งหมายถึงว่า LISA ไม่ได้แค่ใส่ชุดธรรมดา แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วย อีกจุดที่เจ๋งมากคือ ชุดที่ custom มาให้ต้องไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ต้องตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ บนเวทีด้วย ก็ต้องเคลื่อนไหวสะดวก เต้นได้เต็มที่ไม่ติดขัดเลย นี่แหละที่ทำให้แฟชั่นและฟังก์ชันมารวมกันแบบลงตัว เอิมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ที่ผมจำได้รู้สึกจะตอนงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ฝรั่งเศส ตอนนั้นชุดของ LISA ที่ใช้แสดงบนเวทีก็ถูก custom พิเศษ โดยแบรนด์แฟชั่นชั้นนำระดับโลกอย่าง Loewe ครับ Loewe เป็นแบรนด์แฟชั่นหรูที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างสรรค์งานดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์สูง และเลือกเฟ้นในการร่วมงานกับศิลปินหรือเซเลบต่างๆ ตอนนั้นการที่ Loewe ตัดสินใจออกแบบชุดพิเศษให้กับ LISA ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่ง และสะท้อนถึงความโดดเด่นของ LISA ในฐานะศิลปินและแฟชั่นไอคอนระดับโลกจริง ๆ ครับ เพราะทาง Loewe ไม่ได้ทำชุดให้ศิลปินทุกคนอย่างง่าย ๆ อย่างแน่นอน แต่จะเลือกเฉพาะศิลปิน คนดัง ที่มีภาพลักษณ์และความสามารถที่จะสื่อสารคอนเซปต์แฟชั่นของแบรนด์ได้อย่างลึกซึ้ง ชุดที่ Loewe ทำให้ LISA จึงมีdetail ที่ละเอียดอ่อน มีสไตล์ที่ล้ำสมัย แต่ก็ยังคงความสง่างาม และฟังก์ชันที่เหมาะกับการแสดงบนเวที การที่ Loewe เลือกทำชุดให้ LISA จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า เธอไม่ได้แค่ศิลปินดังทั่วไป แต่เป็นแฟชั่นไอคอนที่มีพลัง แล้วคือ oh my god ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแบรนด์แฟชั่นระดับโลกถึง สาม แบรนด์ด้วยกันแล้วนะครับ ที่เคยทำชุดให้ LISA ขึ้นแสดงบนเวทีคอนเสิร์ต คือบอกตามตรงนะ นี่มันไม่ใช่เล่น ๆ แล้ว LISA ทำให้ผมมองเห็นถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวได้เลยครับ หมายถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวของเธอจริง ๆ นะ ไม่ใช่โซโล่เดี่ยวในคอนเสิร์ต Blackpink คือ ทำให้นึกถึงคอนเสิร์ต Renaissance Tour รอบโลกของแม่บิยองเซ่เลยอะ บิยองเซ่ใน Renaissance World Tour นี้แบบ โอ้โห ราชินีแห่งเวทีจริง ๆ ไม่ใช่แค่ร้องเพลงนะ เธอเหมือนกำลังเดินแฟชั่นโชว์บนเวทีไปด้วยในตัวเลย ชุดแต่ละชุดทำให้เธอดูเป๊ะปังกว่าเดิมอีก แล้วทรงโครงสร้างชุดนี้โอ้โห เวอร์วังอลังการมาก ผมว่านะ เอิมบิยองเซ่ใน Renaissance Tour นี่คือแฟชั่นโชว์บนเวทีที่มาพร้อมเสียงร้องระดับเทพ ใครเห็นเป็นต้องร้องโอ้โห แม่เจ้า แบบไม่มีวันลืมเลยจ้า ทีนี้เนี่ย ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือผมมองว่า LISA เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีความใส่ใจเรื่องรายละเอียดของชุดในการแสดงบนเวทีมาก แล้วแต่ละชุดคือดีงามสุดๆครับ อือหือ custom พิเศษจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกแบบนี้ ทุกครั้งที่ดูการแสดงของเธอเลยมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตเดียวของ LISA ไปแล้ว โดยเฉพาะแบรนด์ดังอย่าง LV Fendi หรือ Loewe ที่ไม่ได้ custom ชุดสำหรับทัวร์คอนเสิร์ตให้ใครง่ายๆครับ โอเค มาที่การแสดงของ LISA กันบ้างจ้า การ perform ของ LISA ในโซโล่ครั้งนี้นี่มันแบบโคตรเจ๋ง ท่าเต้นคือผสมผสานฮิปฮอปกับ street dance ได้แบบสุดๆ แล้วก็มีช่วงที่ต้องใช้พลังแบบเต็มเหนียวจริงๆ จังหวะหนักๆที่ต้องแสดงพลัง LISA ก็ทำได้แบบไม่กัก เหมือนแบตเตอรี่ไม่มีวันหมด ยิ่งเวลาที่เธอแสดงออกความมั่นใจนี่เหมือนพลังบวกมันล้นออกมาจากตัวเลยนะ แฟนๆ อดใจไม่ไหว ต้องลุกขึ้นมาเชียร์มากรี๊ดกันสุดเสียง แล้วโอ้โห แฟนสเปนนี่คือแบบร้องเพลงดังมาก ทั้งร้องเพลงทั้งเรียกชื่อ LISA คือโคตรประทับใจ แล้วคือแบบนอกจากท่าเต้นปังๆ และแฟชั่นจัดเต็มแล้ว LISA ยังมี skill การสื่อสารกับแฟนๆ ที่แบบโอ้โห ชีเสิร์ฟไม่หยุด จนทำให้ใจละลายได้ง่าย ๆ เลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลา LISA สบตาแฟนๆ รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดานะ แต่คือรอยยิ้มที่ส่งผ่านความรัก ความขอบคุณ และความสนุกสนานออกมาแบบชัดเจนสุดๆ โมเมนต์ที่เธอโบกมือทักทายแฟนๆ เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า ฉันเห็นคุณนะ คุณสำคัญกับฉันมากนะทำให้แฟนๆ รู้สึกเหมือนได้อยู่ใกล้ชิดกับ LISA จริง ๆ แม้จะอยู่ในงานใหญ่ที่มีคนเยอะมากก็ตาม นอกจากนี้ครับทุกคนในคอนที่บาร์เซโลนาครั้งนี้ ช่วงโซโล่ของเจนนี่ก็ถูกพูดถึงมากมายเช่นกัน เธอเลือกใส่ชุด bodysuit custom จากแบรนด์ท้องถิ่นของบาร์เซโลนาอย่าง On Rush ดับเบิลยู ยี่สิบสาม เอฟ เอช คือแบบนี้ไม่ใช่แค่แฟชั่นนะ มันคือการให้เกียรติเมืองที่เธอไปแสดงแบบสุดๆ ครับ เธอใช้แฟชั่นเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรม บ่งบอกความรักและความเคารพต่อแฟนๆ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่เธอมอบให้กับแฟนๆ ที่บาร์เซโลนาในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
และผมสังเกตว่าช่วงโซโล่ของสาวๆ ชุดของเธอก็มีความหลากหลายมากขึ้นครับ อย่างชุดแสดงโซโล่คอนเสิร์ตที่บาร์เซโลนาของจีซูก็เป็นชุด custom จากแบรนด์ Self Portrait ที่เธอเป็น brand ambassador อีกด้วย ซึ่งแบรนด์ Self Portrait เป็นแบรนด์ที่ดังเรื่องดีไซน์ที่มีdetail ละเอียด ดูโมเดิร์นแต่ยังคงความหรูหรา และเหมาะกับภาพลักษณ์ของจีซูสุดๆ ทำให้เวลาสวมใส่บนเวทีแล้ว ดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์มากๆครับ เช่นเดียวกันกับโรเซ่ที่มาในลุคเท่ๆ ตามสไตล์โรเซ่ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ